สมุนไพรแก้ปวดไมเกรน หาได้ง่ายข้างบ้านคุณ
มันปวดหัวอย่างนี้ อ้าวพ่ออย่าเพิ่งตัดจะไว้ทำลาบ
แม่กับพ่อเถียงอะไรกันเนี่ย
ก็พ่อเนี่ยจะไปตัดต้นสะระแหน่ของแม่
พ่อก็เห็นว่ามันรกเนี่ยก็ตัดให้มันเกลี้ยง
ไม่ต้องเถียงกัน พ่อกับแม่รู้ไหมว่าสะระแหน่เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดอีก
ใช่แล้วค่ะสะระแหน่มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด นอกจากจะยังใช้มาปรุงอาหารแล้วยังมีสรรพคุณในทางยา เช่นบรรเทาอาการหวัด ขับเหงื่อ ไล่ลม ขับลมในลำไส้ ช่วยย่อยอาหาร เพราะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเมนทอลอยู่ในใบสะระแหน่ นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ลดการอ่อนเพลียและบรรเทาอาการไมเกรนได้อีกด้วย ที่สำคัญสมุนไพรเนี่ยหาง่ายและทานเป็นอาหารได้ปกติเลย
งั้นวันนี้จะพาไปดูขั้นตอนการทำน้ำสะระแหน่กันไปก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบกัน น้ำมะนาว สะระแหน่ และน้ำผึ้ง น้ำสะระแหน่บดละเอียดปริมาณ สอง ช้อนชา เทลงไปในหม้อต้ม น้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนชา และน้ำมะนาว สอง ลูก ผสมกัน จากนั้นนำน้ำสะระแหน่ที่ได้มาเทลงไปในแก้วปริมาณ สี่ ออนซ์ จากนั้นคนผสมให้เข้ากัน เราก็จะได้น้ำสะระแหน่ที่มีรสหวานและรสเปรี้ยว และความเย็นของเมนทอล ทำให้น้ำสะระแหน่แก้วนี้เย็นสดชื่น บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนได้อย่างดีมหัศจรรย์สมุนไพรไทย ชีวิตดีบอกต่อ สมุนไพรไทย เรื่องใกล้ตัวที่คุณไม่ควรพลาด หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือก ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย ส่วนคลิปหน้าเราจะมาให้ความรู้เรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะ